เร็วแรงทะลุนรก สิบ หรือ Fast สิบ ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม ก็เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นอเมริกัน ที่เดินทางมายาวนานถึง สิบ ภาคหลัก กินระยะเวลาร่วม ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ หลายภาคนั้นก็มีเสียงชื่นชม แต่อีกหลายภาคนั้นก็มีแต่เสียงก่นด่าของผู้ชมว่าลงเหวออกทะเลหรือออกอวกาศ แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าถ้าหนังแฟรนไชส์ชุดนี้นะฮะไม่บันเทิงจริงๆ และไม่ได้สร้างรายได้ดีพอ ก็คงจะไม่สามารถยืนระยะยาวนานได้เช่นนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับ Fast สิบ นะครับ ก็กำกับโดยหลุยส์เลเทเรียนะฮะ เขียนบทภาพยนตร์โดยแดนมาโชและจัสตินลินครับ เล่าเรื่องราวของดอมหรือโดมินิกโทเรตโต ปกป้องครอบครัวของเขาจากดันเต้เรเยส ศัตรูที่อันตรายมากที่สุดซึ่งต้องการแก้แค้นให้กับการตายของพ่อของเขาครับ ที่เป็นเจ้าพ่อของบราซิล ที่พรรคพวกของดอมเนี่ยร่วมกันปล้น โดยขับรถลากตู้เซฟที่บรรจุเงินไว้อย่างมหาศาล รอบเมืองริโอเดจาเนโรเลยนะครับ จนทำให้สูญเสียทรัพย์สินมหาศาล ธุรกิจและก็จบชีวิตของเจ้าพ่อมาแล้วครับดังนั้นนะฮะ ดันเต้จึงต้องการตามแก้แค้นดอมและครอบครัวของดอมในระดับที่ตกนรกนั้นยังดีเสียกว่าครับ ซึ่งดอมจะปกป้องครอบครัวของเขาจากมหาวายร้ายโรคจิตคนนี้ไปได้ยังไง ก็ต้องไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์เอาเองเลยนะครับ ส่วนตัวก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Fast สิบ ถือว่าเป็นภาคที่มันที่สุด วินาศสันตโรที่สุด บ้านเมืองนั้นพังวอดวายเลยนะครับ เอาแค่ไล่ล่าฉากลูกระเบิดที่มันกลิ้งไปทั่วกรุงโรมเนี่ย มันก็ทำให้เรานั่งจนไม่ติดเก้าอี้แล้วนะฮะ ฉากแอคชั่นสะใจที่สุดใส่มาแบบไม่ยั้ง เอาเป็นว่าใครนะฮะชอบดูหนังแอคชั่นแบบ non-stop Fast สิบ เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยครับ ส่วนตัวร้ายของภาคนี้นะฮะก็คือดันเต้เรเยสก็นับว่ามีเสน่ห์ที่สุดของแฟรนไชส์นะฮะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสูง มีมิติในตัวละคร มีความแค้นฝังอยู่ในจิตใจมากนะฮะ และมีปณิธานอันแน่วแน่ และมีความเป็นโรคจิตในตัวเองสูงมากครับ ที่สำคัญก็คือเป็นตัวละครที่เก่งแบบสุดๆ เก่งในขณะที่ว่าเหล่าบรรดาครอบครัวของพี่ดอมเองเนี่ยนะฮะ ต่างแตกกระสานซ่านเซ็นไม่เป็นท่าหากจะเปรียบเทียบกับตัววายร้ายในโลกภาพยนตร์ก็คงจะเปรียบได้กับธานอสจาก Infinity War และ Endgame นั่นแหละนะครับ ส่วนตัวนะฮะคิดขำๆว่าสาเหตุที่ทีมเขียนบท Fast สิบเนี่ยให้ชื่อตัวร้ายที่เจสันมาโมแสดงว่าชื่อว่าดันเต้นะฮะเพราะต้องการให้สอดคล้องกับชื่อของดันเต้อาลีกิเอรีที่ประพันธ์มหากาพย์เรื่อง Divine Comedy ที่เล่าเรื่องราวของนรกแต่ละชั้นนะครับตามคติความเชื่อของศาสนาคริสต์ที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบสี่นู่นเลยนะครับ ดังนั้นนะฮะดันเต้จึงต้องการให้ทีมครอบครัวของพี่ดอมหรือทีม Fast เนี่ยอยู่ในนรกที่ตนสร้างขึ้นนั่นเองครับส่วนพฤติกรรมนะฮะที่เขาไม่ยอมฆ่าใครทันทีทันใดเพราะว่าต้องการทรมานให้ได้นานๆนะฮะมันเหมือนกับการที่ตัวละครตัวหนึ่งนะครับในหนังของเกาหลีเนี่ยเรื่อง I Saw the Devil นายตำรวจที่ต้องการจะแก้แค้นให้คู่หมั้นของตัวเองเนี่ยนะครับที่เขาไม่ยอมฆ่าผู้กระทำที่กระทำต่อแฟนของเขาเนี่ยนะฮะในทันทีทันใดอย่างให้ชีวิตของไอ้เจ้านั่นน่ะมันตกนรกทั้งเป็นนั่นแหละนะครับ สำหรับ Fast ภาคสิบเนี่ยนะฮะก็นับว่าเป็นภาคแห่งการโหยหาอดีตจากหนังชุด Fast and Furious อย่างแท้จริงเลยนะครับ อะไรก็ตามนะฮะที่เป็นความทรงจำดีๆเรื่องราวหรือวีรกรรมที่ครอบครัวนักซิ่งรถตีนผีเนี่ยได้ทำเอาไว้ตัวละครที่อยู่ในความทรงจำหรือนักแสดงผู้ล่วงลับในชีวิตจริงอย่างไบรอันโอคอนเนอร์ที่แสดงโดยพอล วอลเกอร์นะฮะ ที่มันมีผ่านมาแล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าก็ถูกดึงเอามาใส่ไว้ให้เราหวนระลึกคิดถึงความหลังกับหนังชุดนี้ที่มันกินระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะเลยครับ โดยเฉพาะตัวละครทุกตัวนะฮะที่เรารักเราจะได้เห็นในภาคนี้และอีกสองภาคย่อยในอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะครับ หนังนะฮะก็ได้พยายามดึงเรากลับไปในสารตั้งต้นของหนังชุด Fast Furious เนี่ยซึ่งใครหลายคนนั้นก็ได้โหยหาและมองว่ามันคือเสน่ห์ที่ดีงามที่สุดของหนังชุดนี้ก็คือการแข่งรถข้างถนนนะฮะหรือว่า Street Racing นั่นเองนะครับ หนังนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงความหมายของการแข่งรถข้างถนนจากการเป็นผู้ชนะกลายเป็นผู้แพ้เพื่อรักษาอะไรบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่านะครับซึ่งในประเด็นนี้เขาก็ทำให้เราเห็นแล้วตั้งแต่ในภาคที่เก้าที่พ่อของดอมเนี่ยแข่งรถครั้งสุดท้ายซึ่งชัยชนะนั้นไม่อาจสร้างความยิ่งใหญ่หรือความรอดให้กับครอบครัวของเขาได้เขาจึงจำเป็นจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปครับจนทำให้ดอมนะฮะกลายเป็นดอมหรือโดมินิกโทเรโตในปัจจุบันนั่นแหละนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าหนังชุด Fast and Furious เนี่ยไม่เคยเป็นหนังแข่งรถอยู่แล้วนะครับแต่เป็นหนังแนวแอคชั่นที่แค่มีฉากแข่งรถเข้ามาแทรกอยู่ในหนังก็เท่านั้นเองแหละนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องนะฮะก็ค่อนข้างดีครับนับเป็นภาคแรกที่กลุ่มของครอบครัวพี่ดอมเนี่ยไม่ได้ไปไล่ล่าใครที่ไหนไม่ได้ปฏิบัติภารกิจให้กับองค์กรรัฐจากที่ไหนนะฮะแต่กลับถูกไล่ล่าซะเองและเป็นการไล่ล่าจากตัวร้ายที่สั่งสมความแค้นมากที่สุดที่ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะสร้างความเสียหายให้สะสมนะครับสร้างความเจ็บปวดให้ทรมานที่สุดแล้วค่อยมาตามฆ่าทีหลังนะฮะดังนั้นเราจึงได้เห็นว่าตัวละครต่างๆในหนังเนี่ยโดยเฉพาะครอบครัวของดอมเนี่ยพากันหนีหัวซุกหัวซุนไปคนละที่คนละทางเลยนะครับ ส่วนประเด็นที่คนชอบวิจารณ์ว่าหนังชุด Fast and Furious เนี่ยมีความเวอร์วังอลังการออกเหวออกทะเลออกนอกโลกนั้นนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าทีมสร้างหรือหนังเนี่ยเขารู้ตัวเองมาตลอดเวลาเลยนะครับว่ามีแนวทางแบบไหนก็คือไปทาง Over Action อะไรประมาณนั้นเลยนะครับเน้นความมันเน้นความบันเทิงนำเสนอภาพที่ตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมมากกว่าความเสมือนจริงครับ ซึ่งหากใครจำได้มันก็คือฉากการขับรถนะฮะให้รถนั้นแบบกระโดดข้ามไปแล้วไปจอดบนหลังคาของเรือยอชต์นั่นแหละนะครับและภาคต่อมามันก็มีอะไรแบบนี้ตามมาเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถไล่เครื่องบินนะฮะขับรถต่อสู้กับรถถังขับรถต่อสู้กับเรือดำน้ำขับรถลากตู้เซฟขับรถและกระโดดล่มลงมาจากเครื่องบินนะฮะหรือแม้แต่ขับรถไปอวกาศนู่นเลยนะครับหนังก็เดินตามแนวทางอย่างเนี้ยมาอย่างซื่อสัตย์เลยนะฮะโดยที่ไม่สนคำวิจารณ์หรือตรรกะหรือกฎทางฟิสิกส์หาเหวอะไรทั้งนั้นนะครับและก็ไม่สนเลยนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันทำเนี่ยมันจะทำได้จริงๆนะฮะเพราะความบันเทิงที่หนังมอบให้กับเราเนี่ยมันเหนือสิ่งอื่นใดอยู่แล้วดังนั้นถ้าหากใครเป็นแฟนหนังชุดนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอที่มันผ่านมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะฮะอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับ Fast สิบเนี่ยนะฮะเขาก็ขนนักแสดงมาคับจอแค่ดูนักแสดงเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆนะฮะดาราเขามาเยอะจัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวนดีเซลที่รับบทเป็นโดมินิกทอเรตโตนะฮะมิเชลราดิเกสนะครับรับบทเป็นแลตตี้ออสติสนะฮะเจสันเททัมรับบทเป็นเดดการ์ชอไทริสกิฟสันรับบทเป็นโรมันเพียสรูดาคริสรับบทเป็นเทชปาร์เกอร์นะฮะเจสันมาโมอานะฮะรับบทเป็นดันเต้เรเยสจอห์นซีนารับบทเป็นจาคอบเทเรโตจอห์นดาน่าบิลสเตอร์รับบทเป็นมีอาเทเรโตครับนาตาลีเอมมานูเอลรับบทเป็นแรมซี่ซุงกังรับบทเป็นฮานบิลลาสันรับบทเป็นเทสนะฮะชาริสเทรันรับบทเป็นไซเฟอร์เป็นต้นนะครับ และแม้ว่าตรรกะของหนัง Fast ที่มันแปลกๆนะฮะที่มักจะชอบเปลี่ยนตัวร้ายให้กลับกลายมาเป็นตัวดีนะครับเปลี่ยนคู่ต่อสู้ให้กลายมาเป็นครอบครัวซึ่งบรรดาเหล่าตัวละครตัวเนี้ยที่เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ในฝั่งของดอมเนี่ยก็ถือว่ามีเสน่ห์มากๆในภาคสิบนี้นะครับโดยเฉพาะน้องชายของดอมเนี่ยที่อยู่ดีก็โผล่มาในภาคเก้านั่นแหละฮะภาคนี้มันก็มีเสน่ห์อยู่ไม่น้อยเลยนะครับและที่ชอบมากก็คือแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีนักแสดงหลักที่มันเยอะมากแต่เขาก็สามารถจัดการกับนักแสดงเหล่านี้ได้ค่อนข้างดีนะฮะมีการกระจายบทโดยกระจายตัวออกเป็นกลุ่มๆให้มีภารกิจที่มันแตกต่างกันมันก็เลยทำให้หนังภาคนี้มันดูไม่มั่วจนเกินไปนะครับแถมแต่ละกลุ่มที่ถูกแยกไปนั้นก็มีเสน่ห์ของแต่ละกลุ่มของตัวเองและแม้ว่าบางคนนั้นจะมีบทบาทและเวลาที่ค่อนข้างน้อยนะฮะอย่างบรีลาสันที่รับบทเป็นเทสเนี่ยนะฮะและก็รวมถึงเจสันสเตแทมที่รับบทเป็นเดดการ์ดชอแต่เขาก็ใส่มาได้อย่างถูกที่ถูกทางถูกจังหวะและเป็นตัวละครที่สามารถแก้ไขสถานการณ์บางอย่างให้ลุล่วงไปได้นะครับนี่ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทางผู้กำกับคนเขียนบทและรวมถึงคนตัดต่อด้วยนะครับและเชื่อว่านะฮะอีกสองภาคย่อยนักแสดงที่เคยโผล่มาตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าเนี่ยคงมาเติมเต็มและปิดฉากหนัง Fast เนี่ยได้อย่างดีงามเลยนะครับและอีกข้อสังเกตหนึ่งนะฮะไอตัวละครที่เป็นดอม Family เนี่ยนะครับแต่ละตัวนั้นก็ถือว่าเข้าขั้นยอดมนุษย์เต็มที่เลยนะฮะอย่างแลตตี้เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเก่งมากเลยนะครับเชื่อว่าผู้ชายมารุมสิบคนก็เอาเธอไม่อยู่นะฮะส่วนพี่ดอมเองเนี่ยอีกนิดเดียวก็คงจะเหาะได้แล้วนะฮะและถ้าหากทีมครอบครัว Fast เนี่ยรวมตัวกับทีมอเวนเจอร์รับรองว่าธานอสคงไม่มีทางดีดนิ้วได้ทันอย่างแน่นอนเลยครับขอบอกเลยนะครับว่าใครที่เคยล้อเลียนว่าหนังเรื่องนี้บ้าปรัชญาของครอบครัวเอะอะก็ครอบครัวผู้ร้ายกลับใจก็กลายมาเป็นครอบครัวพลังของครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดอะไรเทื่องนี้นะฮะเชื่อเถอะนะครับว่าความหมายของครอบครัวที่หนังพยายามปั้นพยายามสร้างมาร่วมสองทศวรรษเนี่ยมันจะมาช่วยปิดฉากหนัง Fast เนี่ยได้อย่างสวยงามอย่างแน่นอนนะครับและโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าพลังของครอบครัวใน Fast สิบนำเสนอชัดเจนมากๆนะฮะมากที่สุดกว่าทุกภาคที่ผ่านมาทรงพลังมากที่สุดดูแล้วก็รู้สึกว่าที่หนังเขานำเสนอประเด็นเนี้ยมามันไม่ได้สูญเปล่าในภาคนี้จริงๆครับยังไงก็ตามนะฮะที่พูดมาทั้งหมดในหนัง Fast สิบเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะชอบไปทั้งหมดใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันก็มีจุดที่ไม่ชอบอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปของตัวละครดังเต้เรเยสที่อยู่ดีๆเนี่ยมันก็โผล่ออกมาแบบไม่รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นสิบปีเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมานะฮะและก็ไม่รู้ว่าทำไมไอ้ตัวเนี้ยมันถึงเก่งในปานนั้น ทำอะไรหลายอย่างได้โดยคนเดียวยังไงนะฮะ อันเนี้ยหนังก็ไม่ได้อธิบายเอาไว้มากนัก เข้าใจว่าน่าจะไปอธิบายในภาค สิบจุดสอง หรือ สิบจุดสาม ก็เป็นได้นะครับ และไหนจะเป็นการหักมุมของตัวละครบางตัวที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนดีแต่กลับเป็นคนร้าย มันดูเหมือนว่ามันเป็นการยัดเยียดให้ตัวละครตัวเนี้ยเปลี่ยนนิสัยหรือหักมุมมากเกินไปหน่อยนะครับ ส่วนตอนจบนะฮะก็คือมันหมั่นเขี้ยวมากๆครับ ประมาณว่าเราดูซีรีส์ที่ทิ้งการจบซีซั่นเอาไว้ในแบบไม่เคลียร์ แม้ว่าไม่ชอบให้จบแบบนี้นะฮะ แต่ก็อยากทำให้เราเนี่ยดูต่อทันที แบบว่าภาค สิบจุดสอง และ สิบจุดสาม แบบต่อกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ หรือทิ้งระยะแค่ สองถึงสาม เดือนก็พอนะครับ จะได้ดูรวดเดียวแบบเนื้อหาที่มันผ่านมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปลืมมันนะฮะและไม่ใช่ปล่อยให้มันค้างเติ่งรอนานแบบ สองถึงสาม ปีเนี่ย ผมว่าคนดูรอไม่ไหวนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะ เชื่อว่าใครหลายคนนั้นอาจจะหมดศรัทธากับหนังชุด Fast and Furious ไปแล้วนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือจบที่ภาค ห้า หรือภาค เจ็ด ที่นับตั้งแต่พอล วอลเกอร์นักแสดงนำเนี่ยเสียชีวิตไปนั่นแหละนะครับและยิ่งกับเนื้อหาที่มันออกเหวออกทะเลออกอวกาศไปนั้นนะฮะ ก็ยิ่งทำให้ใครหลายคนไม่ดู Fast ในโรงภาพยนตร์อีกเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ลองเปิดใจให้กับหนังชุดนี้อีกสักที ลองเสียเงินเข้าไปดู Fast สิบ ในโรงภาพยนตร์ ไปสัมผัสกับระบบเสียงที่มันดีๆนะครับ ไปสัมผัสกับภาพที่มันตะการตา ไปสัมผัสกับเนื้อหาที่มันมีความเข้มข้น สัมผัสกับฉากแอคชั่นที่เขายัดเอามาใส่ในหนังเนี่ยอย่างจุใจไปสัมผัสกับตัวละครวายร้ายที่มีเสน่ห์ที่สุดของหนังชุดนี้นะฮะ ไปสัมผัสกับความกดดันของตัวละครที่เขาสร้างเอาไว้ในหนังครับ ไปสัมผัสกับความเวอร์วังอลังการที่เขาใส่มาแบบว่ารู้ตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ เชื่อเถอะครับว่าความศรัทธาของหนัง Fast เนี่ยนะฮะจะกลับคืนมาไม่มากก็น้อยเลยนะครับ และเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยถ้าได้ดูแล้วนะฮะก็อยากจะดูภาค สิบจุดสอง สิบจุดสาม หรือภาคแยกตามมาทันทีเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบเร็วแรงทะลุนรก สิบ หรือ Fast สิบ เอาไว้ที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพราะนั่นมันคือกำลังใจที่ดีสำหรับเรามากๆเลยนะครับ และถ้าหากใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนตามกำลังตามความสะดวกของแต่ละท่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ